เส้นหลอดเลือดสมองตีบหลายคนคิดว่าหายไม่ได้ จริงหรือสวัสดีค่ะ วันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกัน มาให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นหลอดเลือดสมองตีบนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเส้นหลอดเลือดสมองตีบค่ะ สามารถฟื้นฟูได้ ซึ่งจะหายกลับมาเป็นปกติหรือไม่ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ ปัจจัยอันดับหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับความรุนแรงของการตีบและการอุดตันนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นหลอดเลือดสมองในบางส่วนอุดตันแค่เล็กน้อยค่ะ โอกาสที่จะฟื้นฟูเนื้อสมองได้ให้กลับมาปกติมีมากขึ้นนะคะ ปัจจัยข้อที่สองค่ะ ความเร็วในการรีบไปโรงพยาบาลค่ะ เมื่อเราเห็นว่าญาติหรือคนใกล้เคียงของเรา มีอาการหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันค่ะ ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลภายใน สี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ ซึ่งคุณหมอจะให้ยาละลายลิ่มเลือดค่ะ เมื่อให้ยาละลายลิ่มเลือดแล้ว เลือดไปเลี้ยงสมองในส่วนนั้นสมองอาจจะฟื้นฟูได้กลับมาใกล้เคียงปกติได้เลยนะคะ ปัจจัยข้อที่สามค่ะ การฟื้นฟูร่างกายนะคะ การทำกายภาพบำบัด ฝึกพูด ฝึกเขียน ฝึกเดินนะคะ จะทำให้มีการกระตุ้นสมองตลอดเวลาค่ะ มีการฝึกเส้นทางใหม่ของสมอง ทำให้สามารถฟื้นฟูได้ค่ะ ปัจจัยสุดท้ายค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอายุและโรคร่วมนะคะ ยิ่งอายุมากขึ้น มีโรคร่วมเยอะขึ้น โอกาสที่เนื้อสมองจะฟื้นฟูก็ยากมากขึ้นนะคะ สรุปสั้นๆค่ะ ถ้ามาเร็ว เนื้อสมองไม่ถูกทำลายอย่างถาวรนะคะ มีโอกาสหายเกือบปกติเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่ารอให้สายเกินไปค่ะ รู้ทันอาการ ตรวจเร็ว รักษาเร็ว ช่วยได้มากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ Take Care Plus ดูแลกันและกัน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน